เอาพี่น้อง บ่คือหรอกครับ เนี่ยต้นนี้ครับ สิเมื่อแล้วสิเมื่อแล้ว ย่านบ่คืออยู่ครับ พี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาเจ้ามาเหรอครับนี่ เนี่ย เออ ผมเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเขาเจ้ามาครับมาหม้องใส่นก นี่ ก็สิได้เมื่อล่ะครับบ่คือดอก เอออยู่ตีนบ้านเขาเจ้าไล่ เออ ไล่ควายไล่งัวมาพอดี นี่ ต้นผมใส่นี่ครับ ต้นแต้นี่ เขาดีอยู่ครับนกตัวนี้ เสียงกลางครับนกเหียกกุก หังมันอยู่เทิงนี่ครับบัดนี้ เนี่ย หังมันเทิงกอไผ่นี่ครับ เนี่ยหังมันเทิงกอไผ่นี่ พูนไปคู่โคโคโคอยู่ต้นครับ ต้นไกลๆพุ่นพุ่นต้นพุ่น โอ้เมื่อนะครับท่าดอกพี่น้องเอ้ย เนี่ยอยู่เทิงต้นนี่โอ้แดดส่องครับ คือพี่น้อง เนี่ย ใส่ไปเทิงต้นแต่นี่ครับ เนี่ย เนี่ยครับ ต้นแต่ใหญ่ครับ มากับพูดจับไปอยู่ไปปลายพุ่น โอ้ เสียวนกลงเหรอครับพี่น้องมานี่ บ่หมานบ่หมานครับ เปลี่ยนซื้อใหม่กับบ่หมาน พี่น้องเลี้ยงควายเขาเจ้ามาเหรอครับนี่ นี่ มาใต้ต้นหม่องผมใส่นี่ล่ะ เอาลงซะก่อนครับบ่คือดอกเมื่อบ้านแห้วแห้วแห้ว เอานกลงก่อนครับพี่น้องบ้านนี่นกลงก่อนบ่คือ <laughs> บ่หมานบ่หมาน หมานพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนชื่อใหม่ว่ามัน สิหมานบ่หมานครับ บ่หมานบ่หมานบ่หมาน เอาพี่น้อง บ่หมานครับเมื่อนะครับบ้านนี้ เมื่อบ้านแล้ว แห้วเลยแห้ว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 กับเจ้า ชัยชนะครับ เปลี่ยนชื่อเพิ่นไหมเจ้าชัยชนะ บ่หมานบ่หมาน เนาะ มืออื่นเศร้ามาไหมครับว่างๆ มายามเศร้าเบิ่ง ต้นใหญ่โพดบ่ ต้นใหญ่ก็คือดิ บ่นี่นะ ซ้ำนี่ก็ได้อยู่ครับ เนาะ เอา เรื่องหมอผามาห่อเพิ่น ย่างไปพุ่นละกอไผ่พุ่นละครับหม่องลี่อยู่พุ่น เห็นห้างเพิ่นอยู่หันครับ สิแม่นนกเลี้ยงลูก มันเข้ามาอยู่มันหังบ่นี่ครับ ถ้าแม่นถือก็ สิปล่อยล่ะครับมันเป็นนกเหี้ยกุก ตัวอื่นบ่เข้ามา โอ้ เห็นแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่านกเหี้ยกุกบ่ให้เลี้ยง เอาคือดิ้นแท้ละ เดี๋ยวก็ฮ้อนบังผาฮ้อดอก เอ้ย ทางเป็นเด้ ความสิหมัน มันอยู่ตีนบ้านพี่น้อง พระเจ้าก็เลย ไล่คุ้ยขึ้นมา ถือปองพอดี นกก็กำลังเถียงกันเข้ากันกำลังได้ ช่วงค่ำพอดี เอา นะครับ สั่นผมกับ เจ้าชัยชนะ ก็คือที่ กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง อืม กลับบ้านแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ จังไดก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดติดตาม ช่องผู้ใหญ่น้อยให้นำแน่ครับช่วงนี้โควิดระบาดกะ พี่น้องกะ รักษาสุขภาพครับกินอาหาร ร้อนช้อนกลางล้างมือ ข้ามหมอเพิ่นสั่งครับล้างดูมือครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ